วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมานอนบ้านพักสไตล์พูลวิลล่านะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน breeze Villa ชะอำนี่เอง บ้านที่เราเข้าพักชื่อ W Pool Villa นะครับเป็นบ้านที่นอนได้ทั้งหมด 6 ท่าน เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงครับผมตามผมมาเลย ว้าว ว้าวบรรยากาศเป็นไง มีสระว่ายน้ำ มีสไลเดอร์ส่วนตัวด้วย โอเคไปดูที่พักกันดีกว่าห้องนอนเป็นยังไงกันบ้างที่นอนได้6คนที่นี่ไปตามผมมาเลย มี2ห้องนอนนะครับห้องนอนนี้ ปั๊บ ห้องนอนนี้นอนได้2ท่านนะฮะ นี่ห้องนอนใหญ่ ปั๊บ ยังไงบ้าง โอ้โห มีที่นอนใหญ่แล้วก็มีเตียง2ชั้นตรงนี้ ห้องนี้นอนได้4คนครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องนอนรวมมันดียังไงดูนะครับนี่ ติดสระว่ายน้ำเลย โอ้โห มันช่างชิลจริงๆครับ กิจกรรมที่นี่ฮะนี่มีโต๊ะพูลให้เล่นด้วยส่วนที่นี่ที่เขามีอะไรให้บ้างก็นี่เลยครับ อุปกรณ์ครัวมีให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยเครื่องซักผ้าก็ยังมีให้นะฮะหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากนะครับคือเขามีพ็อปสำหรับถ่ายรูปให้ด้วยนี่จบครบที่เดียว มันไม่ได้ติดทะเลนะครับ คือมันเหมาะกับกลุ่มเพื่อนที่ว่าเอ้ย มาสังสรรค์กันจัดเต็มกันปาร์ตี้กันอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาผมก็แนะนำว่าไปเที่ยวทะเลกันให้เต็มที่ก่อนแล้วก็ตอนเย็นก็ซื้อของมาจัดเต็มปาร์ตี้กันแบบไม่ต้องสนใจใครเพราะว่ามันเป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ ตรงนี้โอเคครับ เรื่องจัดเป็ดน้อยเนี่ยผมชอบมากโอ้โห เป็ดน้อยคิดเป็ดน้อย เราต้องไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนโอเคไป คุณเจ๊น้ำเก๊กฮวยครับ
สุดยอดครับ
กินแล้วสดชื่นขึ้นมาทันทีมือจะหายสั่นมาก เป็นยาอายุวัฒนะ
มันใช่เหรอพี่
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ โอเค
มันจะสั่นกว่าเดิม
เป็นไง
ดีต่อใจ
ชื่นใจ เป็นไงสุดยอดมากด้วยความร่วมมือร่วมใจกันในการจุดไฟใช้ปริญญาตรีถึง2คน
สุดยอดมากอะ
นวัตกรรมใหม่เหรอที่พัดไฟอ่ะ
น้ำตาจะไหลเลยพี่
<laughs> ความสนุกอย่างหนึ่งนะครับเวลามากับเพื่อนผมบอกไว้เลยต้องทำอาหารครับนี่ เดี๋ยวนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของผมไปละพยายามฝึกอยู่เนี่ยชวนเชฟมาด้วยตลอด เป็นลูกน้องเชฟไปก่อนใหม่ๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ต้องเก่งกว่าอาจารย์ จริงป่ะเชฟ
ธรรมดา ติดปีกได้แล้ว
<laughs> พูดเล่นนะอันนี้สร้างภาพ ยังทำอะไรไม่ได้ ร้อน
เนี่ยพี่ พริกหยาบพอไหม
ต้องให้หยาบใช่ไหมอยากได้หยาบใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้สัส
อ๋อมีอยู่แล้ว
หยาบหยาบไป
หยาบไปใช่ไหมต้องทำอะไรครับ
ทอดไก่ครับไก่ทอดน้ำปลาครับ
น้องๆขอเจ๋งๆสักช็อตหนึ่งดิ
ได้ครับพี่รอแป๊บนึงนะครับ มีสูตรลับครับไม่ให้
ว้าว มีสูตรลับด้วยอ่ะ
มีสูตรลับ
เลียนแบบมาไม่ได้นะฮะบอกไว้ก่อนถ้าอยากจะมาเนี่ย ช่วยมากดไลค์กดติดตามช่องผมก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะได้มาชิมสูตรลับครับ
บาร์เทนเดอร์ส่วนตัว
มา เชิญครับเชิญครับ โอ้โห นี่ที่ครับที่คุณตรงนี้ครับ
ครับพี่
สไลด์เหมือนยิงปลาเลย สุดยอดชงเก่งขนาดนี้ยังไม่มีเมียได้ไงวะเนี่ย
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
พอใส่แว่นต้องเป็นพิเศษเลย
ให้พี่แจนร้องให้
ปิดทีวีก็ได้นะ ดูแล้วหลายตามากเลย
ไม่ได้
เนี่ยทำไม
แล้วยังไงนะ
ใจไม่รู้เลย
เขาชอบเราหรือเปล่า
ว่าเธอไม่ชอบเรา
แล้วเขาจะสนไหม
ไม่สนและไม่เอา
ถามอยู่นั่นแหละ
ไม่อยากคุย
แล้วเราทำไงต่อ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ใครทำอะไร
พี่ร้อง
ใจสั่งมา ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร คัดไปแล้วไม่คัดเลยอ่ะ ร้องเพลง บ๊ายบายครับผม